เมื่อเช้านี้ พระชนนีพระนางศรีวลีเทวี ได้ทรงประสูติพระราชโอรสแล้ว
ทรงพระเจริญ พระมหาชนกทรงพระเจริญ
เราขอตั้งชื่อพระโอรสของเราว่า ทีคาวุ ราชกุมาร
เฮ ทีคาวุราชกุมารเจริญการกำหนด เป็นพระโอรสผู้ทรงชัยเติบใหญ่ มัน ควรได้รับอุปราชาภิเษกอเนกนั้น เป็น สำคัญสำเร็จราชการงาน แผ่นดิน
นายอุทยานบาลผู้คอยดูแล และรักษาอุทยานนำผลไม้และดอกไม้มาถวายพระพุทธเจ้าค่ะ
ดูสิ ผลไม้และดอกไม้จากอุทยานนี้ งามยิ่งนัก
ผลไม้ก็ผลใหญ่ ไม่มีร่องรอยจากการตอมของแมลงเลย
รสชาติก็ไร้ที่ติ ดูก่อนนายอุทยานบาล เราใคร่จะเห็นอุทยานบาน ท่านจงตกแต่งไว้
พระพุทธเจ้าข้า
ทำไมมะม่วงสองต้นนี้ ถึงแตกต่างกันยิ่งนัก ต้นหนึ่งไม่มีผล อีกต้นหนึ่ง กลับมีผลเต็มต้น
เคยมีคนกล่าวไว้ว่าผลของมะม่วงต้นนี้มีรสหวานยิ่งนักแต่ไม่มีใครเก็บผลจากต้นได้พระพุทธเจ้าข้า
แสดงว่าเราเอง ก็ยังไม่เคยได้ลิ้มลองมะม่วงจากต้นนี้เหมือนกัน
พระพุทธเจ้าข้า
ผลมะม่วงต้นนี้ รสชาติดุจรสทิพย์ยิ่งนัก เราจะกินให้มาก เวลากลับ
มะม่วงรสชาติดุจรสทิพย์
อืมข้าอยากลิ้มลองบ้าง ต้องทำยังไงถึงจะเด็ดผลมันได้อะ
โอ๊ย
ข้าว่าหาเชือกมาโน้มกิ่งมันลงมาดีกว่า
ช่วยกันดึงช่วยกันดึงเร็วมาช่วยกัน
จะได้กินแล้วจะได้กินแล้ว
เอ้ยเอ้ย ต้น มะม่วงร่วงแห้งแล้งตายซากเพราะความอยากในรสชาติและวาดหวัง เข้าริดกิ่งตัดใบ ให้พินพัง จน กระทั่งต้นหักโค่น ไม่โอน เอ็น
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระพุทธเจ้าข้า มหาชนทราบว่าพระองค์ได้เสวยผลมะม่วงต้นนั้นแล้วเลยแย่งกันกินผลมะม่วงพระพุทธเจ้าข้า
ใบและวรรณะของต้นนี้สิ้นไปแล้วใบและวรรณะของต้นนอกนี้ยังไม่สิ้นไปเพราะเหตุใด
ใบและวรรณะของอีกต้นหนึ่งไม่สิ้นไปเพราะไม่มีผลพระพุทธเจ้าข้า
ต้นนี้มีวรรณะเขียวสดตั้งอยู่แล้วเพราะไม่มีผล แต่ต้นนี้ถูกหักโค่นลงเพราะมีผลแม้ราชสมบัตินี้ก็เช่นกับต้นไม้มีผลบรรพชาก็เช่นกับต้นไม้หาผลมิได้ภัยย่อมมีแก่ผู้มีความกังวล ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความกังวล เราจักไม่เป็นเหมือนต้นไม้มีผล จักเป็นเหมือนต้นไม้หามีผลมิได้ ทำไมเราถึงจดจำคำพูดของเทวดานางนั้นไม่ได้
เมื่อคราวท่านว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรเจ็ดวันเจ็ดคืน ร่างกายคงอิดโรยด้วยน้ำเค็ม พระสรีระคงเศร้าหมองอ่อนแรง
จำได้เพียงว่าเราจะเข้ามรรคาแห่งความสุขไม่ได้ หากไม่ได้กล่าวธรรมให้กับสาธุชนได้ฟัง เทวดานางนั้น มณีเมขลา บอกให้เราตั้งสถาบันการศึกษา และการนั้นจึงจะสำเร็จกิจและได้เข้าสู่มรรคาแห่งบรมสุข ทุกบุคคลจะเป็นพ่อค้าวานิช เกษตรกร กษัตริย์ หรือสมณะต้องทำหน้าที่ทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่นเราต้องหาทางฟื้นฟูต้นมะม่วงที่มีผล จงไปเชิญอุทิจพราหมณ์มหาศาลให้มาพร้อมด้วยลูกศิษย์สองสามคน
พระพุทธเจ้าค่ะ
จารุเตโชพราหมณ์คนนี้ของข้าชำนาญการปลูก ส่วนคนนี้ข้าเชนทละสิงหบัณฑิตชำนาญการถอนพระพุทธเจ้าข้า
ข้าพระองค์ผิดเองที่แนะนำวิธีการเก็บผลจากต้นมะม่วงแก่ชาวเมืองมิได้คิดว่าจะทำให้ต้นมะม่วงถอนรากโค่นลงมาเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้า
เจ้าอย่าวิตกไปเลย ต้นมะม่วงโค่นไปแล้ว บัดนี้ปัญหาคือจะฟื้นฟูต้นมะม่วงได้อย่างไร พวกท่านจงลองเอาวิธีการของเราไปศึกษาและทดลองดู เราต้องการให้ต้นมะม่วงที่ไร้ผลนั้นเกิดผลขึ้นมา และหากได้ผล จงหาวิธีเก็บเกี่ยวผลจากต้น โดยที่ไม่ต้องโค่นต้นมะม่วงลง
พระพุทธเจ้าข้า
เอา ดันยันตะกลเข้ามา ออกแรงกันหน่อย
ยกต้นมะม่วงขึ้น
เก็บผลมะม่วงที่ตกอยู่ให้หมดเร่งมือเข้า
ช่วยเก็บเข้าพวกเรา
วิธีที่หนึ่ง เพาะเม็ดมะม่วง วิธีที่สอง ถนอมรากที่ยังมีอยู่ให้งอกใหม่ วิธีที่สาม ปักกิ่งชำที่เหมาะแก่การปักชำ วิธีที่สี่ เอากิ่งดีมาเสียบที่ยอดกิ่งของต้นที่ไม่มีผลให้มีผล วิธีที่ห้า เอาตามาต่อกิ่งของอีกต้น วิธีที่หก เอากิ่งมาทาบกิ่ง วิธีที่เจ็ด ตอนกิ่งให้ออกราก วิธีที่แปด รมควันต้นที่ไม่มีผลเพื่อให้ออกผล และวิธีสุดท้าย วิธีที่เก้า ชีวานูสงเคราะห์
มาฉลองกันหน่อยพวกเรา
งานเสร็จแล้วเฮ้ยชนแก้ว
เก็บมะม่วงไปฝากแม่ดีกว่า
อ้าวแทงเสียแทงเสียเร่เข้ามา
อย่าโอ๊ยอย่าเข้า
ไปไหน มาให้กำซะดีๆ
ข้ามีเรื่องจะปรึกษาท่านอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอันใดพระพุทธเจ้าค่ะ
เราสงวนเรื่องนี้มาหลายเวลาแล้วนับแต่คราวลงเรือมุ่งสู่สุวรรณภูมินั้น ก่อนคลื่นยักษ์มากระหน่ำนาวาเราได้ยินพาณิชย์ชาวสุวรรณภูมิพูดกันเป็นภาษาสุวรรณภูมิว่าโน่นปูทะเลยักษ์สู้กับปลาและเต่าและว่าผู้ใดเหยียบปูนั้นได้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่หากมีความเพียรแท้
ข้าพระองค์ก็เคยได้ยินเรื่องอย่างนี้ แต่ไม่ทราบว่ามีปูทะเลยักษ์ดังนี้หรือไม่
มีแน่แท้ หลังจากได้กระโดดจากยอดเสากระโดงเรือลงทะเลพ้นปลาและเต่า ก็ว่ายข้ามมหาสมุทรได้พักผ่อนเป็นคราวๆ บางครั้ง ก็รู้สึกเหมือนเหยียบพื้นทะเลได้ คล้ายๆใกล้ถึงฝั่ง ดังเช่นบุคคลที่หก ในจำพวกเจ็ดบุคคล แต่ที่แท้ เป็นปูทะเลยักษ์นั่นเอง
ที่จริงแท้คือพระบุญญาธิการ
เมื่อนางมณีเมขลา อุ้มเราขึ้นจากทะเล นางกล่าวว่า
ท่านต้องให้สาธุชน ได้รับพรแห่งโพธิญาณ จากโอษฐ์ของท่าน
ถึงการอันสมควรท่านจงตั้งมหาวิชาลัย คราวนั้น เราเศร้าหมองด้วยน้ำเค็มตลอดเจ็ดวัน จึงฟังว่าเราสมควรตั้งชื่อสถาบันตามปูซึ่งชาวสุวรรณภูมิเรียกว่าปูทะเล บัดนี้เราลังเลสงสัยว่าถูกต้องหรือไม่ท่านอาจารย์ทิสาป่าโมก จงเผยมนสิการ
พระราชอาญามิพ้นเกล้าเทวดาน่าจะได้กล่าวว่าโพธิยาลัยอันเป็นนามของสถาบันฤาษีดัดตนที่วัดพระเชตุพน ในเทวมหานครเมืองสุวรรณภูมิ แต่หากจะเรียกว่าปูทะเลมหาวิชาลัย ก็น่าจะเหมาะสมเหมือนกัน
เป็นพระคุณของท่านอาจารย์ เราแน่ใจว่าถึงการที่จะตั้งสถาบันแล้ว เป็นสัจจะว่าควรตั้งมานานแล้ว
เหตุใดพระองค์ถึงรู้ว่าถึงการนั้นแล้วพระพุทธเจ้าข้า
เหตุการณ์ในวันนี้แสดงความจำเป็น นับแต่อุปราชจนถึงคนรักษาช้าง คนรักษาม้า และนับแต่คนรักษาม้าจนถึงอุปราช และโดยเฉพาะเหล่าอำมาตย์ล้วนจาริกในโมหะภูมิทั้งนั้น พวกนี้ขาดทั้งความรู้วิชาการ ทั้งความรู้ทั่วไป คือความสำนึกธรรมดา พวกนี้ไม่รู้แม้แต่ประโยชน์ส่วนตน พวกนี้ชอบผลมะม่วง แต่ก็ทำลายต้นมะม่วง
พระราชาผู้เป็นบัณฑิตข้าพระองค์ยังมีศิษย์ที่ดีไว้ใจได้และจะประดิษฐานปูทะเลมหาวิชาลัยได้แน่นอนพระพุทธเจ้าข้า
เอ่ย ผู้คน
เจ้าทีวกะตั้งใจศึกษาวิชาข้าหน่อย
ได้ เรียนรู
ขอโทษครั้บท่านอาจารย์
สู่ชีวิต นำมาคิดศึกษา หาความ ใหม่ เป็นความจริง ความรู้ความเข้าใจ จึงทำให้ อยู่เป็นสุข นิรันดร
ได้เห็นทุกคนในมิถิลานคร มีความรู้ติดตัว เรารู้สึกยินดียิ่งนัก
ท่านทำให้มิถิลารู้ว่ามิถิลายังไม่สิ้นคนดีนะเพคะ
มิถิลานคร ยังไม่สิ้นคนดี
นี่เอง มรรคาแห่งบรมสุขของเรา
การกระทำการใดๆที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบ ย่อมก่อให้เกิดซึ่งปัญหาและอุปสรรค แต่หากกระทำการใดๆ ที่ใช้ความรู้และสติปัญญา โดยคำนึงถึงหลักการ จะนำพาให้ทุกสรรพสิ่ง ไปสู่ความสำเร็จ ที่พอเพียงและยั่งยืน